ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ Yamaha ในการเตรียมแผนแนะนำรถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ นั่นก็คือ Fazzio รถออโตเมติกแฟชั่น ดีไซน์ trendy สไตล์ใหม่ ซึ่งล่าสุด Yamaha ได้ปล่อยคลิปวิดีโอ teaser เมื่อวันที่ สิบห้า กรกฎาคมที่ผ่านมา และมีแผนจะเปิดตัวอย่างเป็นทางการในวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่จะมาถึงครับ โดย Yamaha ได้เชิญสื่อมวลชนไปรวมตัวกันที่เซ็นทรัลเวิลด์ใจกลางกรุงเทพมหานคร เพื่อร่วมงานเปิดตัวและงานแถลงนโยบายการตลาดในช่วงครึ่งปีหลังของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากนั้นสื่อมวลชนจะทำการทดสอบรถกันที่สยามสแควร์ซอยสองในช่วงบ่าย และในช่วงเย็นจะมีการจัดกิจกรรม Fazzio F-Scape ที่สยามสแควร์ซอย สิบเอ็ด โดยจะมีการเปิดตัว Fazzio อย่างเป็นทางการ พร้อมด้วยมินิคอนเสิร์ตของ Tilly Birds และมิลลิ คุณผู้ชมที่สนใจอยากเห็นรถตัวจริงไปดูกันได้ครับที่สยามสแควร์วันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมที่จะมาถึงครับ ก่อนหน้านี้ Yamaha อินโดนีเซียได้ทำการเปิดตัว Fazzio Hybrid Connected แต่ว่าเมืองไทยของเราใช้ชื่อ Fazzio ไม่มีคำว่า Hybrid Connected ซึ่งยังไม่แน่ใจครับว่าสเปคของเครื่องยนต์นั้นอาจจะมีความแตกต่างกันระหว่างของเมืองไทยและอินโดนีเซีย ปัญหาที่ทุกค่ายกำลังเจออยู่ในขณะนี้ก็คือเรื่องของชิปที่ซัพพลายเออร์ไม่สามารถผลิตป้อนให้กับโรงงานของ Yamaha ได้ อาจส่งผลให้มีการปรับเปลี่ยนเรื่องของสเปคตัวรถ แต่โดยพื้นฐานแล้วจะใช้เครื่องยนต์ Blue Core เทคโนโลยีขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี ระบายความร้อนด้วยอากาศ กระบอกสูบเป็นแบบไดอะซิล ลูกสูบฟอส หรือลูกสูบแบบอลูมิเนียมอัดขึ้นรูป ปริมาตรจริงอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่จุดแปดหก ซีซี ให้พลังสูงสุด แปดจุดสี่ แรงม้าที่ หกพันห้าร้อย รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด สิบจุดหก นิวตันเมตร ที่ สี่พันห้าร้อย รอบต่อนาที ถ้าหากว่าสเปคของเครื่องยนต์ไม่มีการเปลี่ยนแปลง รุ่นนี้จะมีระบบไฮบริดเข้ามาช่วย เพิ่มอัตราเร่งและก็ความประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงที่ดีขึ้นกว่าเดิม โดยจะมีการใช้พลังงานไฟฟ้าจากแบตเตอรี่ เข้ามาช่วยหมุน Smart Motor Generator ซึ่งจะทำให้พลังของเครื่องยนต์นั้น บิดได้ดังใจติดมือมากขึ้นนั่นเอง นอกจากนี้แล้วยังมีระบบ Stop and Start System ซึ่งก็หมายถึงระบบจอดดับอัตโนมัติ จุดเด่นที่สำคัญของ Fazzio ในครั้งนี้ก็คือ รูปแบบดีไซน์ trendy สไตล์ใหม่ ในแบบออโตเมติกแฟชั่น ที่ไม่เคยมีมาก่อน โดยชุดไฟหน้า ไฟเลี้ยว ไฟท้าย จอเรือนไมล์เป็นทรงแคปซูล ที่ให้ความแปลกใหม่ ดีไซน์เก๋ไก๋ไม่เหมือนใคร กุญแจแบบ smart key พร้อมด้วย smart lock ซึ่งก็หมายถึงระบบล็อกเบรกขณะจอดบนทางชัน มี power socket หรือช่องเสียบชาร์จแบตเตอรี่มือถือได้ กล่องเก็บของใต้เบาะนั่งขนาด สิบเจ็ดจุดแปด ลิตร ถังน้ำมันจุ ห้าจุดหนึ่ง ลิตร เบาะนั่งสูง เจ็ดร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร ผู้หญิงผู้ชายขี่ได้หมดครับ น้ำหนักโดยรวมอยู่ที่ เก้าสิบห้า กิโลกรัม ถือว่าเบา ให้การควบคุมง่าย เน้นความคล่องตัวในการใช้งาน ยางหน้าขนาด หนึ่งหนึ่งศูนย์ทับเจ็ดสิบ วงล้อ สิบสอง นิ้ว ยางหลังไซส์เดียวกันครับ เป็นแบบ tubeless หรือไม่มียางใน พร้อมด้วยแม็ก หก ก้าน ซึ่งคาดว่าการเปิดตัวครั้งนี้ของ Yamaha Fazzio จะเน้นเรื่องของราคาค่าตัวที่ไม่แพงจนเกินไป เพื่อให้เหมาะกับภาวะเศรษฐกิจยุคฝืดเคืองในปัจจุบันนี้ และจุดเด่นหรือจุดขายของเจ้า Fazzio ในครั้งนี้ก็คือ เรื่องของรูปแบบดีไซน์ trendy สไตล์ใหม่ ในแบบ automatic แฟชั่น มาดูกันครับว่า Yamaha จะเปิดราคา Fazzio อยู่ที่เท่าไหร่ สเปคของเครื่องยนต์จะมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงมากน้อยแค่ไหน วันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เราจะกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่ง กับเรื่องราวของ Yamaha Fazzio ติดตามกันให้ดีๆครับ
I'm Vasio. Nice to meet you.
New Gen จัดดิ
New Gen จัดดี